ใครดู Pit Babe The Series แล้วยังงงกับคำว่า omegaverse มาค่ะ เดี๋ยววันนี้ฟิล์มมาเล่าให้ฟัง omegaverse คือโลกที่ทุกคนเนี่ยมีเพศรองค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าเพศหลักคืออะไร เพศหลักก็คือเพศสภาพที่เราเนี่ยได้มาจากแม่หรือว่าแม่ให้มาตั้งแต่เกิด ซึ่งพอพูดถึงเพศรองนะคะ เพศรองก็จะมีทั้งหมด สาม กลุ่มใหญ่ๆค่ะ นั่นก็คือกลุ่มแอลฟากลุ่มเบต้าแล้วก็กลุ่มโอเมก้าค่ะ ซึ่งกลุ่มโอเมก้าหรือว่าชนชั้นโอเมก้าก็เป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุดแล้วนะคะใน omegaverse เป็นชนชั้นที่เสียเปรียบทุกทางอ่อนแอ ถ้าสู้กับชนชั้นอื่นก็คือแพ้แน่นอน ซึ่งเพศโอเมก้านะคะ ในแต่ละเดือนเขาจะมีช่วงที่เรียกว่า heat ค่ะ ซึ่งก็จะเหมือนประจำเดือนของผู้หญิงค่ะ แต่ว่าช่วง heat เนี่ยจะเป็นช่วงที่เพศโอเมก้าเนี่ยจะมีฟีโรโมนที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ วัน ในช่วง heat ของเพศโอเมก้านะคะ เพศโอเมก้าจะต้องอยู่บ้านค่ะ กักตัวไม่ออกไปไหน กินยาหรือว่าฉีดยาค่ะ เพื่อทำให้ฟีโรโมนตัวนี้เนี่ยมันไม่ออกอาการรุนแรงมาก ซึ่งกลิ่นฟีโรโมนของเพศโอเมก้านะคะ จะส่งผลต่อเพศอัลฟาค่ะ ซึ่งเมื่อเพศอัลฟาได้กลิ่นฟีโรโมนของเพศโอเมก้าขึ้นมา ก็จะทำให้เกิดอาการเรียกว่าอาการ rut ค่ะ ซึ่งอาการ rut นะคะ ก็เป็นอาการที่เหมือนการติดสัตว์ค่ะทุกคนจะไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ แล้วก็อยากที่จะมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งส่วนสำคัญของเพศโอเมก้านะคะ เพศโอเมก้าจะมีต่อมฟีโรโมนที่คอค่ะ ซึ่งในนิยายหรือว่ามังงะบางเรื่องนะคะ ก็จะเห็นว่าโอเมก้าเนี่ยเขาจะใส่ปลอกคอค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้กลิ่นฟีโรโมนเนี่ยมันกระจายรุนแรงเกินไป แล้วก็ป้องกันไม่ให้แอลฟาเนี่ยมากัดคอของโอเมก้าได้ เพราะว่าถ้าแอลฟานะคะมากัดคอของโอเมก้าก็จะเกิดการผูกพันธะเป็น bond ขึ้นค่ะ ซึ่งโอเมก้านะคะสามารถผูกพันธะได้กับแอลฟาแค่หนึ่งคนต่อหนึ่งชีวิตเท่านั้น หมายความว่าถ้าโอเมก้าถูกแอลฟากัดนะคะ ก็จะถูกแอลฟาตัวนั้นเนี่ยครอบครองแล้วก็ผูกพันธะค่ะทำให้โอเมก้าไม่สามารถไปมีพันธะกับแอลฟาคนอื่นได้ตลอดชีวิตจนกว่าแอลฟาคนที่กัดตัวเองเนี่ยจะเสียชีวิตไป ซึ่งชนชั้นที่สามารถผูกพันธะกับเพศโอเมก้าได้นะคะ จะมีแค่แอลฟาเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่เพศแอลฟานะคะ เป็นเพศที่มีประชากรน้อย แต่ว่าอยู่ในจุดสูงสุดของ omegaverse เลยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าน้อยแต่มากคุณภาพค่อนข้างคับแก้ว แล้วก็เป็นพวกที่เหมือนเป็นชนชั้นค่อนข้างไปทาง elite เลยค่ะ โดยฝั่งแอลฟานะคะเขาก็จะมีฟีโรโมนของตัวเองเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหน้าที่ฟีโรโมนของฝั่งแอลฟานะคะ จะทำหน้าที่ในการข่มศัตรูซะมากกว่า และการได้เกิดเป็นแอลฟามันก็อยู่เหนือกว่าทุกคนอยู่แล้วค่ะ บอกได้เลยว่าได้เปรียบทุกทาง เพราะแอลฟาสามารถทำพันธะกับโอเมก้าได้หลาย ๆ คนค่ะ ไม่เหมือนกับโอเมก้าที่เสียเปรียบตลอด ต่อมาฟิล์มจะพูดถึงคู่แห่งโชคชะตาค่ะ ซึ่งจะเกิดเฉพาะกับแอลฟาแล้วก็โอเมก้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าหาได้น้อยมาก ๆ เหมือนเป็นคู่แท้เป็น soulmate อะไรแบบนี้ ส่วนเพศเบต้าที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะเป็นเพศที่เจอได้มากที่สุดค่ะ จะเป็นเหมือนชนชั้นทั่วไปนะคะ ไม่มีฟีโรโมนแล้วก็ฟีโรโมนของแอลฟากับโอเมก้าก็ไม่มีผลกับชนชั้นเบต้าเหมือนกัน ใครชอบอัปเดตเกี่ยวกับสื่อบันเทิงหนังซีรีส์หรือว่าอนิเมะกดติดตามช่องฟิล์มแชร์ไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าฟิล์มยังมีเรื่องราวอีกเพียบมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ